สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่อุเอดะโจ
ตอนนี้เราขังชื่อนั่นนี่
อุเอดะโจ
อุเดดาโจ
เออ ยินดีต้อนรับ
อิดิตอนดา
เข้าสู่
ก็ชู
รายการ
รายการ
Miss You Daily
นิชูไดลี
หลงญี่ปุ่น
หลงอีพง
วันนี้
วันนี้
มีกิจกรรม
มีกิจกรรมโอเคค่ะ
คนเวียดนามค่ะ อันนี้คนไทยชื่อเบล วันนี้มีกิจกรรมกีฬาสี เออ กีฬาสีของโรงเรียน แล้วก็โอ้ยเสียงดังมากแม่ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ว่าปีนี้มีอะไรแข่งบ้างแล้วเราสองคนแข่งอะไรบ้าง เออ ไปดูกันนะคะโอไฮโอโอไฮโอไซมาสไซโยไซมาสกำลัง warm up กันอยู่ค่ะทุกคนดูดิ
上手、上手、おい、上手、上手、上手。
わすごいすごい。すごい。
三番、二番。
สั่งสั่งกันนะ
あ、ダメ、ダメ。ダメ、そうダメ。
ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะกระโดดเชือกกันค่ะทุกคน <laughs> ก็ปีที่แล้วก็ลงเหมือนกันเดี๋ยวมารอดูนะคะ ว่าเป็นยังไง
Sao đứng ngồi vào đây, sao đứng ngồi vào? Nhấp cao chân lên. Go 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 go.
Go go. 今から。
Go go go.
二、三、四、五、六、七。OK。
Bình tĩnh thôi.
頑張ってね、頑張ってね、頑張ってよ、頑張るよ、頑張るよ。お疲れ。
ピンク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 早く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 。
白い線だよ。白い線ね、白い線ね。
ピンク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 。早く早くゴーゴー。近く近く。
頑張って頑張って、負けて負けてるよ、負けてる。
早く。
はちにあげて。リオリオリオ。
やばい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 。
เดียวโตแผล
แพ้
เดี๋ยวยังมีอีกอันหนึ่งก็คือสุนาฮิคิ
โอเคโอเคอะไรเอาชนะนะ
อะไรนะชักเยอร์เออโอเค
ชนะ ไปจ้า
ไปจ๋าอาริกาโต
ไปไหนอะ
はなんか休み時間あるから。
そうでしょう、さっきはずっと休み。もう大変やよ、今。
そう。まあ大丈夫、楽しいから。いい。みんなは負けたでもいいです。楽しい。楽しい。でも私たちのチームも強いでしょ？
強いやん。
まあ、
もうでも疲れたよ。
そうもちろん。オレンジとか赤はちょっとやばいよ。
ใช่ เย้ เย้ เย้เย้เย้วู้
見た見た。
上手上手上手。
เลิกแล้วค่ะทุกคนเราชนะแค่ซึนาฮิคิก็คือชักเกยอร์นะคะ ฮะ อ๋อเดี๋ยวเขาก็จะถ่ายรูปแล้วก็เลิกกันนะคะนี่เราได้ขนมด้วย
アルバイト
ピンク一番。
ねえ。
イエーイ。
ねえ、どこ立ってんの？
一番優勝、ピンク、ピンク一番優勝よ。優勝、優勝。
วิดีโอ ตามนั้นแหละค่ะทุกคน โอเค บ๊ายบาย
ピンクよ。